ว้าวหมวกเห็ดสีชมพูสุดน่ารัก มาแล้วจ้า และก็จะเป็นแมปนาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย แนะนำว่าให้น้องเข้าเซิร์ฟวีก็ได้นะคะลองสร้างเองหรือจะเข้าของพี่แป้งก็ได้ พอน้องๆเข้ามาแล้วน้องๆจะต้องเล่นมินิเกมในการที่น้องๆต้องเดินไปเรื่อยเหมือนการทอยลูกเต๋านะคะ ซึ่งมินิเกมหรือ quest ข้างๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวามือ คือให้น้องๆนะคะ รวบรวมของที่อยู่ในนี้นะคะ ทั้งหมด 23 ชิ้นนะคะน้องๆคืออันแรก อันที่ 2 คือน้องๆต้องเล่นมินิเกม อันที่ 3 คือน้องๆได้พลัง การได้พลังก็คือได้ลูกอมสีขาวๆนั่นเองค่ะ หากน้องๆจะใช้พลังให้น้องๆกดลูกอมสีขาวๆด้านล่างนี้ตรงนี้นะคะ แล้วทำการกดใช้นะคะน้องๆ หลังจากที่น้องๆนะคะ เดินวนเสร็จแล้ว1รอบน้องๆก็คือการเดินทางเสร็จ1รอบนะคะ คือน้องๆจะเสร็จภารกิจลองอันสุดท้ายนั่นเองค่ะ นี่นะคะบอกเลยว่าไม่ยากนะคะแค่น้องๆทำตามพี่แป้ง มันจะมีอะไรให้น้องๆเล่นเยอะแยะมากมาย แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่การที่เราเล่น1ครั้งแล้วเราจะได้ของครบทั้งหมด 23 ชิ้นนะคะ นี่น้องๆต้องกดซื้อด้วยนะของแต่ละชิ้นนะคะ อันนี้พี่แป้งก็ได้ 2 ชิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อน้องเดินมาถึงให้น้องกดซื้อนะคะ น้องๆจะได้เหรียญจากการที่น้องเดินหรือทอยลูกเต๋าอยู่แล้วนั่นเองค่ะ บอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะน้องๆต้องเดินหลายรอบหน่อยพี่แป้งเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ และตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ทอยมาจนถึงอันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะ คืออันที่ 23 นั่นเอง นี่ก็กดซื้อแบบนี้ได้เลย น้องๆหลายคนจะงงว่าเฮ้ยเมื่อเราเข้ามาแล้วเราทอยลูกเต๋าเลยทำไมไม่มีมินิเกมขึ้นให้เราเล่น พี่แป้งแนะนำนะคะว่าหากน้องๆเข้ามาเซิร์ฟรวมแล้วไม่มีมินิเกมให้น้องๆเล่นเนี่ย ให้น้องๆไปเปิดเซิร์ฟวีของน้องๆเองนะคะพอน้องๆเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นให้น้องเนี่ยมีมินิเกมให้น้องๆเลือกหรือทำการโหวตนั่นเอง ซึ่งมันจะขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้มีผู้ชายพูดคุยกับเราก็บอกว่าเล่นฟรีทั้งหมดไปเลย จากนั้นก็รอนับเวลาแล้วก็เลือกนะคะ ว่าน้องๆจะเล่นอันไหน ส่วนพี่แป้งจะเลือกเล่นอันนี้ค่ะ การเล่นไม่ยากนะคะ แค่น้องๆเล่นจนถึงครบเวลาของเขา 2 นาทีนะคะ น้องๆก็จะถือว่าน้องๆทำมินิเกมสำเร็จแล้วเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องเล่นให้ชนะนะคะ แค่อยู่ให้ครบเวลาของเขาแค่ 2 นาทีเท่านั้น น้องๆก็จะได้หมวกอันนี้ฟรีไปเลย พี่แป้งสอนละเอียดมากแล้วนะคะน้องๆ หวังว่าน้องๆจะดูให้จบคลิปนะ อ่ะ เมื่อเราเล่นจนถึงครบเวลาแล้วไปดูกันค่ะว่าเราได้ของจริงไหม ว้าวเมื่อพี่แป้งเล่นครบเวลาแล้วก็ได้น้องหมวกเห็ดสีชมพูสุดเท่มาแล้ว บอกเลยว่าของมันต้องมี เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย